ยังรออยู่บ้างเงินหมื่นดิจิตอลนะคะ คือกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าได้แน่ๆเป็นเงินสด
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้ววันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ย้ำชัดนะคะว่าเดี๋ยวแถลงนโยบายรัฐบาลเสร็จแจกเงินหมื่นแน่นอนตามที่สัญญาไว้
ครับ
แต่ประเด็นก็คือแล้วเฟสที่สองที่ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางอาจจะมีการปรับรูปแบบนะคะ วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไปทำงานที่ตึกชินวัตรสามตั้งแต่เช้า
ครับ
แล้วก็บอกกับสื่อนะคะว่าตามแผนเดิมคือวันนี้น่าจะลงนามรายชื่อคณะรัฐมนตรี เพื่อเตรียมเสนอนำขึ้นทูลเกล้าได้ภายในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ทีมงานของนายกที่บอกว่าโอ้เป็นทีมงานที่ดีมากเนี่ย
ครับ
วางไทม์ไลน์เอาไว้แล้วว่าหลังแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จเนี่ยมีงานอะไรทำก่อนทำหลังยังไง ไม่มีเวลาฮันนีมูนแล้วนะ
ครับ
ต้องรีบสารงานของอดีตนายกเศรษฐาหนึ่งในนั้นก็คือดิจิตอลวอลเล็ตนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นสองเฟส เฟสแรกคือเป็นเงินสดก็ให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนนะคะภายในเดือนกันยายนอ่ะอันนี้ไม่ติด
อ่า
กลุ่มที่สองดอกจันหน่อยค่ะนายกบอกอาจต้องดูนะคะว่าจะปรับแก้อะไรบ้างนักข่าวยิงคำถามเลยแล้วประธานวิปรัฐบาลออกมาระบุว่าดิจิตอลวอลเล็ตเฟสแรกเป็นเงินสดแต่เฟสที่สองที่จะปรับรูปแบบเนี่ยเป็นการแบ่งจ่ายตามงบประมาณ
อ้าว
หรือเปล่านายกก็เลยรีบตอบบอกเป็นแบบนั้นเลยค่ะแต่ขอไปดูรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนอีกครั้งค่ะ
ในในในคอนเซ็ปต์เนี่ยยังมีอยู่ในนั้นแน่นอนแต่จะมีปรับ
อาจปรับรูปแบบ
ค่ะรูปแบบเพราะว่าอย่างที่เราบอกไปแล้วเราเป็น digital wallet ใช่ไหมเรามีการ วางแผนเรื่องจะแจกเป็นเงินสดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูว่าอะไรที่จะแก้ในรายละเอียดก็มี
เห็นท่านวิสุทธ์ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าท่านวิสุทธ์ให้สัมภาษณ์ใช่ค่ะเรื่อง
แน่นอนต้องแก้ ใครนะคะท่านวิสุทธ์
Digital Wallet เฟสสองคือเฟสหนึ่งก็คือแน่ๆว่าจะเป็นเงินสดตามที่เป็นข่าวไปแต่เฟสสองอาจจะปรับรูปแบบก็อาจจะเหมือนเฟสแรกหรือเปล่าคะที่ท่านวิสุทธ์แล้วก็อาจจะมีแบ่งจ่ายตามงบประมาณด้วย
อืม ใช่อย่างนั้นเลยค่ะอย่างนั้นเลยแต่ว่าขอขอรายละเอียดให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยเพราะกลัวพูดไปแล้วมันเปลี่ยนรายละเอียดเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่ตรงเราต้องทำการบ้านกันก่อนนะคะ
แหมต้องรอกันต่อไปนะดิจิตอลวอลเล็ตคุณผู้ชม
ค่ะ
มันไม่นิ่งง่ายๆ
มันไม่นิ่งง่ายๆอย่างที่นายกบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล็กน้อยอ่ะทีนี้เราก็วดหวั่นไหวแล้วปรับเปลี่ยนยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
คำว่าเล็กน้อยไม่เท่ากันอีกนะคะเอาเหมือนโผครม.แหละนะคะที่ถึงแม้ว่านายกจะบอกว่าโผเนี่ยนิ่งแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะคุณชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยออกมาบอกนะคะว่าถอนตัวจากชื่อที่เสนอไปครั้งแรก
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วจะส่งลูกสาวคนกลางคือนางนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแทนตัวเอง
อืม อ่ะเพื่อความสบายใจ
อ๋อ เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ
อ๋อค่ะ
คนนี้ฮะคุณผู้ชมครับ
อ้าวพ่อไม่มาก็เอาลูกมาเสียบแทนนะคะอ้าวทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะก็ออกมาโต้พลเอกสมเจตบุญถนอมอดีตสว
เอาลูกแทน
ซึ่งออกมาคัดค้านนะคะว่าไม่อยากให้คุณภูมิธรรมเนี่ยนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม เนื่องจากว่าเคยเป็นหนึ่งในกลุ่มนักศึกษาที่เข้าป่า คุณภูมิธรรมก็ยืนยันนะคะว่าพิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ห้าสิบ ปี
ครับ
ไม่เคยขัดแย้งกับใคร เชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้นั่งรัฐมนตรีกลาโหมจริง ก็จะทำให้กองทัพเป็นของประชาชน เพราะว่าคุยกับทหารได้ทุกเหล่าทัพค่ะ
อ่ะทีนี้คุณผู้ชมครับอีกคนหนึ่งอย่างคุณชาดาถอนมาเอาลูกถูกไหมครับอ่ะคนนี้ก็เหมือนกันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
ร้อยเอกไม่มาเอาน้องแทนอ่าแล้วก็ส่งคนใกล้ชิดอ่าคุณนฤมลเข้ามาเป็นทั้งว่าการเกษตรและช่วยว่าการเกษตรทีนี้คุณผู้ชมครับถามไปถึงคุณอัคราน้องชายเนี่ยตกลงใครเป็นคนส่งรายชื่อคุณผู้ชมครับคุณธรรมนัสว่ายังไงรู้ไหม
อ๋อ ค่ะ
คาดว่าเป็นมือที่มองไม่เห็น
อืมคืออะไรอ่ะ
ใครเนาะ <laughs> มือที่มองไม่เห็นนะคุณผู้ชม
เออ
แต่ทีนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรผมก็ถึงแม้ว่าผมออกมาแล้วผมสบายใจแล้วการมงการเมืองผมเบื่อการเมืองก็จะไปทำหน้าที่ในสภาแทน
อ๋อ
ส่วนพลังประชารัฐก็โอเคไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้ว
ค่ะ
อืมอ่ะอ่ะ
เป็นสภาเครือญาติกันนะคะรอบนี้
ครับ
เอออ่ะอ่ะ
พ่อไม่ได้น้องน้องไม่ได้ลูก
เออเออ
อ่ะ
เออ
อ่ะรีบๆทำงานให้ประชาชนกันแล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
คะ